ว่าผู้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเพิ่นว่าบ่ได้ว่าผู้เป็นเจ้าภาพเด้ก็เจ้าภาพด้วยกันเบิดเพิ่นว่า เออก็ความเจตนาเดียวกันเพิ่นว่าคือจั่งเพิ่นว่าล่ะผู้ใดสร้างกับผู้นั้นได้ก็คือบุญ มันแห้งออกซ้ายแห้งออกขวาบ่มีได้ไผสร้างจั่งค่อยมี เออไผเป็นผู้ตนีบุญก็เป็นผู้ผู้รักษาผู้รักษาได้ความตนีให้ตนีในบุญเพิ่นว่าความตนีให้ตนีในศีลในคุณศีลในคุณธรรมในบุญเพิ่นว่าให้ตนีคำว่าตนีนี่หมายถึงว่าบ่แม่นว่าตคำว่าตนีสิขี้ถี่คือจั่งขี้ถี่เงินขี้ถี่คำบ่แม่นที่จริงคำว่าตนีก็คือเป็นผู้มีความคิดถี่ถ้วนเด้เพิ่นว่ามีความคิดถี่ถ้วนสามารถรักษาสิ่งสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นกับเฮาได้เพิ่นว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเฮาเพิ่นว่าสุโขปุญญัสสะอุจจโยเพิ่นว่าคนล้วนแล้วแต่เกิดมาต้องการความสุขสัตว์บนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสิ่งต่างๆที่มีชีวิตล้วนแล้วแต่ต้องการความสุขเพิ่นว่าเออความสุขเพิ่นว่าสุขหยังเออสุขกายสุขใจสุขจิตเพิ่นว่าเออให้ประกอบได้ทั้งสามเพิ่นว่าก็ต้องมีความสุขมันสิเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยหยังอาศัยความวิริยะขันติเพิ่นว่าเออมีความวิริยะเพียรหามีความขันติอดทนอดกลั้นในสิ่งที่เฮาปรารถนาเมื่อว่าเรามีความอดทนอดกลั้นเอ่อมีความขันติแล้วสติปัญญามันก็จะเกิดเมื่อมีสติมีปัญญาแล้วเมื่อมีสติมีปัญญาเกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถทำให้เฮานี่รักษาความสุขได้หาความสุขได้กำจัดทุกข์ได้รู้ทุกข์ได้เพิ่นว่าบาดนี้ก็เมื่อใดสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์สิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ก็คือความทุกข์เราก็สามารถใช้สติปัญญากำจัดทุกข์ได้สิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ว่ายิ่งเพิ่นว่าประโยชน์ที่อยู่กับเราได้นานที่สุดก็ว่าประโยชน์ที่มากมายก่ายกองก็คือความสุขเพิ่นว่าปริโยสารสุขเพิ่นว่าทุกอย่างที่เป็นแก่นที่เป็นสาระทุกอย่างที่บ่เป็นแก่นบ่เป็นสาระก็สามารถเอามาพิจารณาเฮ็ดให้เกิดความสุขเกิดขึ้นกับเฮาได้เพิ่นว่าถามเบิ่งทุกคนบนโลกนี้เกิดขึ้นมาเป็นคนไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ช่างเออบ่ว่าสิเป็นผิวขาวผิวดำผู้ร้ายผู้ขี้เหร่ผู้ดีหรือแม้แต่เอ่อต่างชาติต่างผิวพรรณต่างวรรณะต่างคำเว้าต่างคำพูดต่างคำจาก็แล้วแล้วแต่ต้องการความสุขเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดดอกไปถามไปก็สร้างเจ้าเอ่ออยากมีความทุกข์บ่เจ้าอยากทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์ทุกอย่างบ่บ่มีผู้ใดว่าอยากทุกข์จักคนล้วนแล้วแต่ต้องการความสุขแต่มันจะเกิดขึ้นแล้วหรือว่ามันยังไม่เกิดขึ้นมันก็ต้องอาศัยเราได้บัดอาศัยเจ้าของนี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ชั่วทุกขณะมันเป็นอากาลิโกเพิ่นว่าเออบ่เลือกกาลบ่เลือกเวลาทุกข์ก็เกิดขึ้นได้เสมอ สุขก็เกิดขึ้นได้เสมอแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะน้อมเข้ามาใส่ตนได้สักเพียงไรคือจะเงาสวดนั่นแหละสวดไปซื่อๆเด้ฮะลังคนแม่นว่าสุปฏิปันโนสวดไปแล้วก็แล้วว่าจะเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแต่ถ้าไม่รู้จักแปลเราก็ไม่รู้อะไรคำว่าแปลก็คือเปรียบเสมือนว่า เรามีของมีค่าอยู่แล้วจะทำอย่างไรให้มันออกดอกออกผลเออเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องอาศัย เอ่อผลที่มันเกิดขึ้นเมื่อผลมันจะเกิดขึ้นเขาก็ต้องคิดพิจารณาไปหาเหตุว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เออ แต่ว่าคนซุมื้อมัน มันแตกต่างแตกต่างอย่างแตกต่างเก่าต่างหลังย้อนระยะเวลากลับไปไม่ถึง สี่สิบปีดอกโลกมันเปลี่ยนไปมันเจริญทางด้านวัตถุ แม่นบ่เฮียนซ่านสารสร้างหาเบิ่งยากเด้สิเป็นเฮียนสิมีซ่านคือสมัยเก่าหาเบิ่งยากสิมีขั้นใดสองทาง คือตะกี้เออตะกี้ขั้นใดเฮียนใหญ่ลูกเขยเพิ่นมาสิให้ขึ้นแต่โบราณแม่นบ่ เอ้ยให้ลงพุ่นแล้วทางซ่านขั้วพุ่นให้ขึ้นซุมื้อนี่บ่มึงหลีกกะหลีกเด้อพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านี่มึงหลีกกะหลีกเด้อพ่อปู่กับแม่ย่านี่แม่นบ่ เอ้ยมันบ่ได้ว่าตะกี้ซุมื้อนี่หาคำเว้ายากเด้ซุมื้อมีอยู่บ่ผู้เว้าว่ากะบาด มีบ่ หายาก เออขออนุญาตบาดคำเด้อเออกะบาดตัวเออเป็นหยังก็คือความหมายคำว่ากะบาดนี่เว้าง่ายๆก็คือว่าเฮ็ดหยังก็สร้างอย่าเกิดโทษ เอออนุญาตบาดคำเพิ่นว่าสมัยเด็กน้อยซุมื้อนี่หนีเด้อแม่ใหญ่เจ้าอย่ามาขวางทางเด้อเพราะเผินบ่ได้เว้าพร้อมแล้วมันย่างวามไปโลดแต่เจ้าสิอยู่หั่นแล้วนี่แหละเพิ่นว่าคันกะตาห่างแล้วคนบ่มองมาใส่เพิ่นว่าแต่ว่ากะตาหน่วยห่างๆพอได้ใส่เงิน เออซุมื้อนี่แม้แต่ลูกแต่หลานส่งไปเรียนก็แม่นหมู่นี่ละหมู่เฒ่าๆนี่ละเออหมู่พ่อหมู่แม่หมู่เฮานี่ละ เออส่งว่าซั่นส่งได้ไปเรียนเป็นเจ้าเป็นนายจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกบัดเขาได้เป็นเจ้าเป็นนายมียศมีศักดิ์แล้วแล้วเอาแล้วบาดเฮาเว้านำลูกกับข่อยกับเจ้าเด้ เออซ้ำบ่นำก็ตามอำเภอใจเรียนจบแล้วไปมีครอบมีครัวฮอดบ่ส่งให้เฮาคือตอนเฮาส่งมาเรียนเด้ เอ้ยตอนเฮาส่งมาเรียนให้ไปแล้วมันโทรมาอีกกระเป๋าไปโอนให้มันบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายแล้วแล้วบาดนี้เอ้ย เออฟังแต่ว่าไปเป็นเจ้าเป็นนายบ่เป็นลูกเฮาเด้บาดแม่นบ่ เอาแล้วเฒ่าๆที่ๆเฝ้าอยู่เฮียน เออสิบปียี่สิบปีเขาก็จังมาลำเออบาดนี้คันนั่นแน่ก็ค่ายากเห็นหลายอยู่เด้ เออคันคิดเบิ่งแล้วบ่เป็นตาทรงให้มันได้เป็นเจ้าเป็นนายดอกจะมันมัน ถิ่มเฮาคักตัว ที่จริงมันต้องลงบัญชีไว้บัดไล่เอามันขึ้นกูส่งมึงเรียนตั้งแต่มื้อแรกจนมื้อมึงได้เป็นเจ้าเป็นนายเดือนละเท่าใดบอกมันส่งมาเลยบาทนี้เอาขึ้นมาของกูเหรียญนั่นมึงจะไปสั่งครอบครัวมึงซ้ำบ่น้ำตายแล้วแล้วธกสแน่ให้สวนแน่หน้าแน่ก็มาแบ่งเอาอีกเด้หั่นผู้เฒ่าเลยบ่มีหยัง เลยเป็นของมีค่า มีค่าแต่กลับกลายบ่มีค่า ค่าทรัพย์ค่าสินบ่มีค่าแต่น้อย แต่ว่าค่าจิตค่าใจได้นำเขาจักหน่อยแน่บ่แม่นบ่อย่างน้อยๆกันโทรมาโอ้ยแม่อยู่จังไดน้อแม่นบ่มันก็ยังไคเด้อันนี้มีตั้งแต่ค่ายากนำงานบัดหาตอนเรียนเฮาพี่เป็นผู้ยากนำมัน
ไปดำนาบ่
เออแต่ที่จริงแล้วคันไปมองเรื่องหลักการเพิ่นก็ว่ามันก็เป็นธรรมดาของสัตว์โลกอีหลีเด้เออไปตามหน้าที่เพิ่นว่าเออคือจังเพิ่นบอกไว้นั่นล่ะทุกอย่างเพิ่นว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาของโลกผู้ที่จะคงทนคงที่อยู่ได้คือผู้รู้จักรักษาเออแต่ก็ถือว่าแม่นหยังก็สร้างเพิ่นก็ว่าไว้อยู่ดอกเออเก้าลูกสิบลูกบ่ทอพ่อทอแม่แม่นบ่เออเก้าแก่สิบแก่บ่ทอคุณธรรมเออเก้าดำสิบดำเพิ่นว่าบ่ทอดำกลางคืนบ่ทอดำนรกเก้าแจ้งสิบแจ้งบ่ทอแจ้งพระธรรมเพิ่นว่าแจ้งพระธรรมก็คือให้ฮู้ธรรมชาติเออเมื่อนั้นก็รู้จักปลงจักวางเท่านั้นแล้วแต่ว่าผู้เฒ่าผู้โถนี่มันก็คือว่าแหละเพิ่นว่าผู้เฒ่าใจดีท่อบักไฟใจร้ายท่อบักตูมแฮงเฒ่ามาแฮงย้านเขาว่าเจ้าของบ่มีประโยชน์บัดก็บืนแฮงบืนกว่าเก่านั่นคือแม่ยายนั่นเซาจักเที่ยบ่เฮ็ดเวียกนั่น
ไปเฮ็ด บ่
เฮ็ดไว้หลายๆบ่ได้ใช้จักเที่ย
บ่เซาจักเที่ยบ่น้อย
เอ้ยนั่นแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่โลดเป็นแม่ยายเสียมกับแม่ยายกะตาเออดูตัวแต่ผู้ลางคนมันก็ถือว่าบุญนำนั่นล่ะผู้ลางคนโอ้ยพ่อแม่เฒ่ามาเออเลี้ยงเสียเฟียมามเพิ่นว่าเลี้ยงเกียลบห้อยสร้างม้างห้อยเสียดูแลซัพพอร์ตได้ดีเพิ่นว่าก็ก็เจริญเพิ่นว่าเออแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเออเพิ่นเป็นฮอดผู้สูงสุดเออเป็นพระศาสดาของโลกชาวพุทธเพิ่นว่าเป็นผู้ประเสริฐเกิดมาเป็นตั้งแต่น้อยก็เอิ้นว่าเป็นมหาบุรุษแม่นบ่ยิ่งได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าอีกยิ่งสูงขึ้นไปอีกมีมหาสติมหาปัญญาเกินใครในโลกเพิ่นว่าเป็นด็อกเตอร์สอนโลกสอนทั้งด้านโลกสอนทั้งด้านธรรมให้คนเฮานี่รู้จักรู้จักหยังรู้จักให้รู้จักมีสติรู้จักมีปัญญารู้จักพรหมวิหารสี่เพิ่นว่ามันก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแม้แต่เพิ่นแม่เพิ่นประสูติออกมาแล้วได้เจ็ดวันเออได้เจ็ดวันแล้วแล้วก็ส่งเอ่อตายเพิ่นว่าตายแล้วแล้วแม้แต่พระพุทธเจ้าบรรลุแล้วก็ยังได้นำขึ้นไปจำพรรษาเพื่อทดแทนคุณไปเกิดเป็นเทพบุตรแล้วเด้บ่ได้เป็นแน่นก็ยังได้นำไปไปจำพรรษายามเข้าพรรษาก็ไปสวดมนต์อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั่นล่ะเอออภิธรรมนี่เพิ่นว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในบทสวดอภิธรรมนี่สาธยายกินไปแล้วครึ่งหนึ่งของธรรมทั้งหมดคุณขนาดน้อยๆเพิ่นก็สอนไว้เบิดสู่แนวนั่นล่ะถือว่าคุณบิดามารดาเออถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐเออจัง บาทนี่ล่ะท้าวบาทนี่ก็คือกันเพิ่นว่าก็ถือว่าพ่อแม่เออเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีคุณลำบากจังได๋ก็สร้างเออเลี้ยงลูกจนใหญ่มาเป็นเฒ่าเป็นนางเพิ่นว่าเมื่อตอนนั้นมันก็ลำบากแต่ว่าตอนมีความสุขเฮาก็หามาใส่หาไว้แล้วเจ้าโก้พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยู่นำเฮาอีกพอร้อยปีดอกจักหน่อยเพิ่นก็ตาย เจ้าของก็ซ้ำเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปบาดหลังจากนั้นแล้วก็ไปต่อบาดซ้ำมีลูกมีเวทนามีสังขาร เอออย่าให้เหลือแต่วิญญาณเพิ่นว่าผู้ลางคนตายแล้วจังเอ้ยคันพ่อแม่บ่ตายก็บ่เฮ็ดดอกบุญบวชบ่บวชให้เพิ่นเห็นดอกคันพ่อแม่บ่ตายบ่เฮ็ดดอกบุญสังฆทาน เฮ็ดให้เพิ่นได้เห็นเฮาได้เห็นสร้างคุณงามความดีบุญกุศลไม่ใช่ว่าจะแม่นตะเลียงไปเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าเด้ เฮ็ดอยู่ไสเป็นบุญเบิดเพิ่นว่าแต่ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำไมต้องไปวัดก็เพราะว่าเอาสถานที่เป็นสถานที่ที่คนเคารพยำเกรงแม่นบ่เข้าไปวัดสิไป นุ่งเขินนุ่งสั่นเข้าไปวัดสิไป อันนั้นอันนี้มันก็บ่แม่นก็เอาตัวนั่นแหละเป็นข้อบังคับลูกขึ้นซะเกินก็เลยเฮ็ดให้เป็นระเบียบแต่ที่จริงถ้าเรารู้จักปฏิบัติรู้จักทำอยู่ในที่ไหนๆมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพิ่นว่าเออเจ้ามื้อนี้เพิ่นก็ว่าเออเป็นวันพระเออวันพระเพิ่นก็เป็นวันพระอยู่ตลอดแหละเจ็ดมื้อก็มีเทื่อนึงอยู่เบิดปีเบิดชาติตั้งแต่ก่อนเฮาเกิดพุ่นก็แม่นแล้วพระก็คือพระหยังจังพระคุณเพิ่นว่าพระคุณเออพระเดชและพระคุณพระบุญและพระกรรมพระธรรมและพระศีลนั่นแหละมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยเฮาเป็นองค์ประกอบแม่นบ่ เออเป็นองค์ประกอบแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตัวเราให้นึกถึงแล้วก็เฮ็ดให้สำเร็จลุล่วงก็ถือว่าเป็นทั้งวันพระแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นวันคล้ายเออวันบ่แม่นวันเกิดได้วันคล้ายวันเกิดเกิดมาแล้วจักปีล่ะครบรอบจักปีมึง ยี่สิบหกเออยี่สิบหกยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกตกปีดีเพิ่นว่าต่อไปถ้ามันดีแล้วทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป บ่มีอิหยังเกินความดีเพิ่นว่าเฮ็ดไปเออเกี่ยวเที่ยวได้กินได้เล่นได้หาได้แต่บัดสุดท้ายที่มันยากที่สุดคือการรักษา รักษาให้ได้นานที่สุดเออก่อนที่มันสิเสื่อมไปสร้างคุณงามความดีเหมือนกันนั่นแหละครบรอบยี่สิบหกปีก็ถือว่าดีอยู่ดอกเออภายในสองปีสามปีมาดีเออนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็เออจังเฮียนเมื่อบ่ได้ทาสีบ่ได้มีฝ้าบ่ได้แต่งบ่ได้เติม เฮาเป็นผู้มีกำลังเฮาหนุ่ม เฮาก็หาเฮ็ดขึ้นก็สร้างขึ้นรังสรรค์ขึ้นเพิ่นว่าเพื่ออะไรเพื่อความสุขกายแล้วก็เพื่อหยังเพื่อเชิดหน้าสู้ตาเพื่อให้เป็นแบบอย่างแก่บุคคลรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเออเพิ่นว่ามีความกตัญญูกตเวทีถือว่าเป็นบุคคลผู้ประเสริฐเพิ่นว่ามีแสนมีมีแสนล้นแต่อับจนภายหน้าเพิ่นก็ว่ามันหักต่างเป็นเพราะหยังเป็นเพราะว่าทานเป็นเพราะบุญเจ้าบ่สร้างไว้ภายหน้าหักเสื่อมสูญ เพิ่นว่าเฮ็ดไว้แล้วมันก็ดีจั่งซี้ล่ะเออบ่ว่าโยมพ่อโยมแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตาผู้ที่เพิ่นมาเพิ่นก็ล้วนแล้วแต่ว่าเออเอาไปร่วมบุญไปหาบุญเพิ่นก็มาเอาคือกันเฮาเป็นผู้เอื้อเฟื้อเป็นผู้สถานที่เป็นผู้พาบ่ได้ก็ได้โอกาสหยังก็ว่าวันคล้ายวันเกิดในวันที่ยี่สิบห้าบ่มื้อ ยี่สิบห้ามิถุนา อืมเพิ่นบอกมาหาตัวพุ่นไปฉลองนำบักบาทพุ่นว่าซั่นวันเกิดเพิ่น วันเกิดผมสิเลี้ยงหยังล่ะหลวงพ่อว่าซั่นเอา ก็เว้าเป็นตาหน้านายในแทนที่วันเกิดเจ้าของสิอั่นมาถวายผมแต่ว่าซั่นว่าเนาะอืมแต่ว่าก็ เพิ่นว่าวันคล้ายวันเกิดเพิ่นว่าวันเกิดบุคคลใดเป็นผู้ที่ให้เราเกิดบุคคลใด เป็นผู้ที่ทรมานบุคคลใดเป็นผู้ที่เจ็บ ก็คือแม่วันเกิดที่จริงแล้วเฮาต้องขอพรแม่ขอขมาแม่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเกิดมาด้วยความเบ่งออกมานี่มันเจ็บส่ำใดเอาบักพร้าวสิบหน่วยใส่เจ้าของลองเบิ่งแล้วย่างอ้อมบ้านสามรอบมึงสิย่างได้บ่ว่าซั่นแล้วก็พ่อเพิ่นว่าคุณพ่อนี่ก็คือเป็นผู้ค้ำหม้อกำเนาะพ่อตาสมัยซุมื้อบ่ได้ค้ำ ก็จังว่ามันเว้ายากล่ะมันบ่ได้อยู่กรรมมันบ่รู้จักกรรมบ่รู้จักเวรบ่รู้จักทุกข์บ่รู้จักยากแต่สมัยตะกี้ว่าซั่นออกมามันบ่แม่ยายนั่งขางไฟว่าซั่นเว้ยหยิบ เห็นอยู่เด้เพิ่นหยิบเกียใส่ไฟจักกี้ข้าวกินบาดยามอาบน้ำบาดน้ำร้อนๆโผล่ลงผู้ลางคนจะว่าหัวโอก แต่มันก็ร่างกายแข็งแรงอันนั้นเพิ่นว่าให้ได้รู้จักว่าพ่อแม่เฮาเที่ยเพิ่นสิกะให้กำเนิดเฮามาได้เพิ่นทนทุกข์ทรมานส่ำใดเพิ่นเจ็บส่ำใดแต่ท่านก็มีความสุขเพราะเพิ่นตั้งตารอมา มานั่นก็คือสิบเดือนไม่ใช่เก้าเดือนเด้สิบเดือนมันจังถ่วนจังออกมาเป็นคน นั่นล่ะบาดนี้ก็อยู่มากับเพิ่นเลี้ยงมาเฮาอีกเลี้ยงเฮามาเที่ยสิมาได้อยู่ยี่สิบหกปีแม่นบ่มันก็จังซั่นล่ะให้นึกถึงเลยเพิ่นว่าบุคคลในระลึกถึงคุณบิดามารดาบุคคลนั้นถือว่าเป็นผู้ประเสริฐเพิ่นว่าก็ครบรอบยี่สิบหกปีเออวันคล้ายวันเกิดเฮาก็ได้ เออ จัดขึ้นเพิ่นว่าทำทานถวายทานไอ้ศีลน่ะมันมีกันทุกคนอยู่แล้วตลอดจนหมายเอาบุญเอากุศลสร้างคุณงามความดีเพื่อให้เกิดความสุขแก่ชีวิตเฮาและก็ครอบครัวอ่าสุดท้ายก็บ่มีหยังก็ขออนุโมทนากับทางเจ้าภาพผู้เป็นเจ้าของค่ายวันเกิดก็คือท้าวบาทตลอดจนศรัทธาญาติโยมออกตนสุผู้สุคนบ่ว่าสิ ผู้ใดก็สร้างที่ได้มาก็ดีเออในมื้อนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนด้วยเดชเดชะพลวะปัจจัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณงามความดีคุณทานบารมีคุณศีลบารมีภูมิวัดภูมิว่าภูมิบ้านภูมิเมืองภูมิเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ในแดนโลกธาตุก็ขอให้มาอำนวยอวยชัยให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน เออสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้สำเร็จดังที่หวังทุกท่านทุกคนเทอญ